阴一样只为道，紫气东来。明码标价的那些物，非黑即白。若上颁奖台。
สวัสดีค่ะ อ่า นี่ก็จะเป็นคลิปนะคะสำหรับทบทวนเนื้อหาที่เป็นแนวข้อสอบที่จะใช้ในการสอบกลางภาคนะคะของวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ห้า นะคะสำหรับเด็กๆม สาม นะคะอ่ะโดยเนื้อหาที่ครูจะออกสอบของกลางภาคนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาในส่วนของเอ่อการประยุกต์อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะแล้วก็จะเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะจะมีสองบทนะคะโดยจะมีทั้งข้อสอบที่เป็นข้อสอบเอ่อแบบข้อเขียนแล้วก็ข้อช้อยนะคะอ่ะโดยลักษณะในการทำทั้งข้อเขียนและข้อช้อยก็คือจะใช้องค์ความรู้เดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นครูก็จะทวนไปด้วยกันเลยนะคะอ่ะเริ่มที่บทแรกก่อนก็คือเรื่องอสมการนะคะเชิงเส้นตัวแปรเดียวโดยเอ่อโจทย์ของอสมการเนี่ยมันจะมีประมาณ สองสาม ลักษณะนะคะลักษณะแรกก็คือให้เราแก้อสมการแล้วก็หาคำตอบให้อยู่ในรูปที่เป็นแบบตัวแปรมากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับนะคะหรือว่ามากกว่าน้อยกว่าค่าอะไรใดๆนะอันนี้คือจะเป็นอันที่ยอดฮิตนะคะแล้วก็อาจจะมีให้หาจำนวนที่สอดคล้องกับอสมการอ่ะหรืออาจจะเป็นผลบวกคำตอบนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างทั้งหมดเลยนะอ่ะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาลองฝึกโจทย์นะคะซึ่งโจทย์ที่ครูจะออกเนี่ยก็จะเป็นแนวๆที่ครูยกตัวอย่างให้นะคะให้เด็กๆลองไปฝึกทำเพิ่มเติมจากโจทย์ที่อยู่ในหนังสือเรียนหรือว่าจะเป็นในสมุดที่ครูเคยให้ลองจดแล้วก็ลองทำนะคะอ่ะมาที่โจทย์ประเภทแรกก็คือโจทย์ที่เป็นเศษส่วนนะคะเมื่อไหร่ที่มีเศษส่วนสิ่งที่ครูเคยสอนให้ทำก็คือให้พวกเราหาคอรนอของตัวส่วนนะคะซึ่งคอรนอของตัวส่วนเนี่ยตัวส่วนมีหก สาม แล้วก็สิบสองนะคะเด็กๆก็ไปคิดคอรนอมานะซึ่งคอรนอของหก สาม สิบสองเนี่ยคือคอรนอจะเท่ากับสิบสองอ่ะให้ไปทดมานะคะแล้วทีนี้พอเราได้คอรนอปุ๊บเราก็จะนำคอรนอเนี่ยคูณทุกพจน์เลยนะคะของในอสมการนี้นะคะก็จะเป็นครูเขียนอยู่ในรูปการคูณก่อนนะเด็กๆคนไหนที่ว่าคิดตัดทอนในใจไวๆได้ก็ดีมากเลยนะคะแต่ถ้าใครเอาชัวร์ก็เขียนก่อนนะ ตรงนี้ก็จะหารด้วยสาม น้อยกว่าเท่ากับตรงนี้สิบสอง แล้วก็ x ส่วนด้วยสิบสองนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะตัดทอนนะ โดยการหารนะ สิบสอง กับหก อ่ะ สิบสอง หารด้วยหกก็จะเป็นสองนะคะ กับหนึ่ง ต่อไป สิบสอง กับสาม หารกันก็จะเป็นสี่กับหนึ่ง แล้วก็สุดท้าย สิบสอง หาร สิบสอง ก็จะเป็นหนึ่งกับหนึ่ง ทีนี้ครูก็จะเขียนอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวที่เหลือจากการหารเนี่ย เราเขียนอีกรอบหนึ่งหน้าวงเล็บจะได้ไม่พลาดนะคะ อ่ะ เขียนสอง แล้วก็คูณอยู่กับตัวในวงเล็บก่อนคือ สอง เอ็กซ์ บวกสี่ ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าถ้าเรากระจายเลยส่วนมากเราจะผิด คือเราจะกระจายไม่ครบ เพราะฉะนั้นเขียนอีกรอบหนึ่งก่อนนะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่คูณกับ x บวกห้า ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งคูณกับ x นะคะ ก็อันนี้อนุโลมได้เขียน x เฉยๆก็ได้นะคะ อ่ะ สเต็ปต่อไปก็คือให้เราแจกแจง ตัวที่อยู่ด้านหน้าวงเล็บเนี่ยเข้าไปคูณนะคะ ต้องเป็นการแจกแจงเข้าไปคูณนะ ไม่ใช่แจกแจงเข้าไปบวกนะคะ ไม่งั้นค่าเราจะผิดทันที อ่ะ สองคูณ สอง เอ็กซ์ ตรงนี้จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ อ่ะ สองคูณสี่จะได้เป็น แปด ต่อไป สี่คูณ x กับ สี่คูณห้า นะ ก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ บวก ยี่สิบ แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ x นะคะ ทีนี้ ครูก็จะย้าย x มาไว้ด้วยกัน แล้วก็ย้ายตัวเลขไปไว้ด้วยกันนะ โดยตรงนี้ได้ แปด เอ็กซ์ สี่บวกสี่ ได้เป็น แปด เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ย้ายหนึ่งมาลบก็จะได้เป็น เจ็ด เอ็กซ์ อืม แล้วก็ ยี่สิบ บวกแปด ได้ ยี่สิบแปด แต่ย้ายมาด้านขวาก็จะเป็นลบ ยี่สิบแปด อ่า ทีนี้ใกล้เสร็จแล้ว ครูก็จะย้าย x ที่คูณอยู่เนี่ยไปหารนะคะ ก็จะได้เป็นลบ ยี่สิบแปด หารด้วย เจ็ด เราก็จะได้คำตอบมาว่าคำตอบของอสมการก็คือ x น้อยกว่าเท่ากับลบสี่ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาดู อ่ะ ครูขออนุญาตเปลี่ยนคำถามนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราหา เอ่อ ผลบวกของทุกจำนวนนะคะ ผลบวกของคำตอบที่เป็นจำนวนเต็มลบอะมันจะมีเยอะมาก เพราะว่าตัวที่น้อยกว่าเท่ากับลบสี่มันมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นครูจะขอเปลี่ยน คำถามเป็นค่าที่มากที่สุดที่สอดคล้องกับอสมการ ซึ่งอสมการเนี้ยคำตอบของมันคือต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับลบสี่ เพราะฉะนั้น เอ่อ คำตอบนะคะที่เป็นจำนวนเต็ม อ่ะ เอ่อ สุดที่จำนวนเต็ม อ่ะ ก็คือ x ที่ ต้อง ได้สูงสุดคือจะเป็นลบสี่ แล้วก็น้อยลงไปกว่าลบสี่ นั่นก็คืออาจจะเป็นลบสี่จุดหนึ่ง ลบสี่จุดสอง ลบสี่จุดห้า หรือลบห้า ลบสิบ ลบร้อยนะคะ เนื่องจากตัวที่ติดลบเนี่ยยิ่งลบมากค่ามันยิ่งน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นค่าที่มากที่สุดที่สอดคล้องกับอสมการเนี้ยก็คือลบสี่นั่นเองนะคะ อืม อ่ะ สิ่งที่เด็กๆต้องได้จากการทำโจทย์ข้อนี้คือหนึ่ง เข้าใจวิธีการทำโจทย์นะคะ แล้วก็วิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ถามได้นะ อ่ะ อ่ะ วิธีการแล้วก็คำเตือนก็คือว่าเอาเอาคำเตือนก่อนนะ คือเวลาเราแจกแจงเนี่ยเรามักจะแจกแจงเพียงแค่พจน์หน้าพจน์เดียว แล้วพจน์หลังเนี่ยเราลืมแจกแจงนะคะ ซึ่งจะทำให้คำตอบที่ได้เนี่ยมันผิดนะ เพราะฉะนั้นเวลาแจกแจงแจกแจงให้ครบแล้วก็แจกเข้าไปคูณนะคะ อ่ะ ทีนี้ เอ่อ มาดูกัน อันนี้ก็จะแจก สี่ เข้าไปคูณที่ x แล้วก็ สี่ ไปคูณที่ลบหนึ่งนะคะ แล้วก็ สอง ไปคูณที่ ห้า แล้วก็ไปคูณที่ หนึ่ง ส่วน สาม เอ็กซ์ เนี่ยมันไม่มีตัวที่ต้องแจกแจงเข้าไป เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ ลบสี่ บวก สาม เอ็กซ์ มากกว่าเท่ากับ สอง คูณ ห้า เอ็กซ์ ก็จะเป็น สิบ เอ็กซ์ แล้วก็บวก สอง อืม นี่เราก็คำนวณเลขนะคะ เอาตัวแปรไปไว้ด้วยกัน อ่ะ ก็ สี่ เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ แล้วก็ย้าย สิบ เอ็กซ์ มาลบ อืม ส่วน สอง ย้าย สี่ มาบวกนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ย สี่ บวก สาม เป็น เจ็ด ลบ สิบ ก็จะเป็น ลบ สาม เอ็กซ์ ตรงนี้ก็จะเป็น หก ย้ายลบสามมาหารกลับฝั่งเครื่องหมายอสมการนะคะ ก็จะเป็นลบหกหารด้วย เอ้ย หกหารด้วยลบสาม จะได้ x น้อยกว่าเท่ากับลบสอง สิ่งที่โจทย์ถามคือสอดคล้องกับจำนวนเต็มลบใดบ้าง ก็จะสอดคล้องกับจำนวนเต็มลบตั้งแต่ลบสองนะคะ ลบหนึ่ง no น้อยกว่าก็คือลบสอง ลบสาม ขอโทษค่ะ ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ สอดคล้อง กับจำนวนเต็มลบ คือ ลบสอง ที่มากที่สุดนะ แล้วก็ไล่ลงไปลบสาม เพราะเขาบอกว่า x ของเราต้องน้อยกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับลบสองนะคะ อ่า ลบสี่ ลบห้า ไปเรื่อยๆ นะ อ่ะ ก็จะเสร็จในส่วนของคำตอบของข้อนี้นะคะ ก็คือแก้อสมการได้ แล้วก็ เอ่อ วิเคราะห์คำถามได้ว่าต้องตอบว่าอะไรนะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สาม โจทย์แบบมีเศษส่วนแบบนี้ก็คือต้องหาคอรนอนะคะ อ่ะ มา คอรนอ เราก็ดูจากตัวส่วนว่าเราจะเอาคอรนอเป็นเลขอะไรนะคะ ก็จะมี ห้า สาม สอง คอรนอของ ห้า สาม สอง ก็คือจะเป็น สามสิบ นะ อ่ะ คอรน ใครที่ยังไม่ค่อยได้เรื่องการหาคอรนต้องไปทบทวนนะคะ อ่ะ สามสิบ เราก็จะนำสามสิบเนี่ยคูณทุกพจน์เลยนะคะ อ่ะ ก็ สามสิบ คูณกับวงเล็บ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง หารด้วยห้า เด็กๆอาจจะใช้วิธีการกดหยุดคลิปแล้วก็ลองทำเองแล้วค่อยมาดูเฉลยตอนท้ายก็ได้นะคะ คิดไปพร้อมกันนะ อ่า นี่ก็จะเป็น สามสิบ คูณกับ สอง เอ็กซ์ ลบสี่ หารด้วยสาม แล้วก็ สามสิบ นะคะ คูณกับ x บวกสอง ส่วนด้วยสอง อืม เราก็ตัดทอนนะคะ ก็คือเหมือนกับในข้อหนึ่งเลย แต่แค่ข้อนี้เขาให้หาแค่คำตอบ คำตอบของอสมการอย่างเดียวแล้ว ไม่ต้องไปแบบวิเคราะห์โจทย์นะคะ สามกับห้าตัดกันนะคะ ได้หกกับหนึ่ง ตรงนี้เป็นหนึ่งกับสิบ นี่เป็นหนึ่งกับสิบห้า แล้วเราก็เขียนสักรอบหนึ่งก่อนนะ เพื่อกันความผิดพลาดนะคะ ก็จะได้เป็นหก คูณอยู่กับวงเล็บสาม x บวกหนึ่ง แล้วก็ลบสิบ คูณด้วย สอง x ลบสี่ มากกว่าเท่ากับ สิบห้า คูณ x บวกสอง อ่ะ แล้วพอมาถึงบรรทัดนี้เราก็จะทำคล้ายๆกับข้อสองอีก ก็คือจะแจกแจงเข้าไปคูณในวงเล็บนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นหกไปคูณกับ สาม เอ็กซ์ แล้วก็หกคูณกับหนึ่ง แต่ว่าลบสิบเนี่ยต้องระวัง เพราะว่าต้องแจกลบเข้าไปคูณด้วยนะ ก็จะเป็นลบสิบคูณกับ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ลบสิบคูณกับสี่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือ สิบห้า คูณ x แล้วก็ สิบห้า คูณสอง นะคะ อ่ะ ก็จะเป็น สิบแปด x บวกหก ลบสิบคูณ สอง เอ็กซ์ ก็จะเป็นลบ ยี่สิบ เอ็กซ์ แล้วก็ลบสิบคูณกับลบสี่ก็บวก สี่สิบ อ่า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ สิบห้า คูณ x ก็จะเป็น สิบห้า x สิบห้า คูณสอง ก็เป็น สามสิบ อ่า ทีนี้เราเอา x ไว้ด้วยกันหนึ่งฝั่ง แล้วก็เลขอย่างเดียวไว้ด้วยกันหนึ่งฝั่งนะ ก็จะเป็น สิบแปด ลบยี่สิบ เอ้ย ลืม x ครูลืม x สิบแปด x ลบยี่สิบ x ลบสิบห้า x มากกว่าเท่ากับ อ่า สามสิบ อยู่ที่เดิม ย้าย หก มาลบ แล้วก็ย้าย สี่สิบ มาลบด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้คิดเลขตรงนี้ สิบแปด ลบยี่สิบ มันจะได้ลบสอง ลบสอง ลบเพิ่มอีก สิบห้า ก็จะเป็นลบสิบเจ็ด x ต่อไป อันนี้ สามสิบ ลบกับหก มันจะได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ลบสี่สิบ มันจะได้เป็นลบสิบหก ไหมครูเช็คแป๊บ อ่ะ ลบสิบหกนะคะ อ่ะ ลบสิบหกนะ ทีนี้ก็ย้ายข้างนะคะ สิบเจ็ดนะคะ ที่คูณ ลบสิบเจ็ดที่คูณอยู่เนี่ยมาหาร ก็จะได้เป็น x กลับฝั่งเครื่องหมายอสมการ เนื่องจากเราย้ายตัวที่ติดลบมาหารนะ ก็จะเป็นลบสิบหกส่วนด้วย ลบสิบเจ็ดนะคะ ซึ่ง เอ่อ จำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มลบเนี่ย จะได้คำตอบเป็นเครื่องหมายบวก ก็อาจจะตอบเป็น สิบหก ส่วนด้วย สิบเจ็ด นะคะ อ่า เอ่อ เป้าหมายของโจทย์ข้อนี้ก็คือ เป็นเรื่องของการที่เราคูณจำนวนที่ติดลบ แล้วก็เน้นเรื่องการเปลี่ยนเครื่องหมายอสมการ เน้นความแม่นยำในการคำนวณเลขตัวที่มัน เอ่อ มีค่าเป็นค่าติดลบนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังนะ อ่ะ ต่อไปก็จะมีโจทย์อีกหนึ่งลักษณะนะคะ สำหรับ เอ่อ เรื่องอสมการ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ครูขอหากระดาษเพิ่มแบบ อ่ะ โอเค เป็นโจทย์อีกลักษณะหนึ่งที่อันนี้ต้องสอนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะงงนะคะ อ่ะ เอาเมื่อกี้มันคือข้อสามเนาะ อันนี้ใส่เป็นข้อที่สี่ ให้แก้อสมการ สองส่วนสาม คูณ x ลบหนึ่ง บวก สามส่วนสี่ คูณ x บวกหนึ่ง น้อยกว่า สามสิบห้า ส่วนสิบสอง จริงๆโจทย์เนี่ยก็มีส่วนคล้ายกับที่เราทำไปแล้วด้านหน้านะคะ แต่พอมีแบบมีตัวเลขมาอยู่ด้านหน้าอีกรอบนึงแบบเนี้ย พวกเราจะไม่ค่อยเข้าใจและจะทำไม่ค่อยถูกนะคะ ทั้งที่จริงๆเนี่ยลักษณะโจทย์มันก็เหมือนกับ x ลบหนึ่งส่วนสามนั่นแหละนะคะ แต่ว่าพวกเราจะไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยกล้าทำเหมือนเดิมค่ะ พอมีเศษส่วนเนี่ยเราก็เอาตัวส่วนมาหาคอรนอเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่ง สาม สี่ สิบสอง เนี่ยคอรนอมันคือ สิบสอง แต่ว่าอันเนี้ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆทำนะคะ อ่ะ เอา สิบสอง คูณ แต่ละพจน์ อ่ะ แบบนี้นะ อันเนี้ยมันจะมีแบบหัวหน้าแก๊งที่ว่าอยู่ด้านหน้า ก่อนที่จะต้องแจกแจงเข้าไปในวงเล็บ คือพอตัดทอนเสร็จเราต้องคูณกับหัวหน้าแก๊งแต่ละคนก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าหัวหน้าแก๊งคืออะไร อ่ะ สามส่วนสี่ อันนี้ x บวกหนึ่งนะ ชึบ อ่ะ ส่วนตรงนี้ก็ สิบสอง คูณกับ สามสิบห้า ส่วนสิบสอง อืม ทีนี้เวลาเราตัดทอนเนี่ย เราจะตัดทอนกับตัวส่วนนะคะ อ่ะ สิบสอง ตัดกับตัวส่วน เหลือเท่าไหร่ค่อยมาคูณกับหัวหน้า คูณกับหัวหน้านะ อ่ะ อันนี้ สิบสอง กับ สาม ตัดกันเป็น สี่ กับ หนึ่ง อ่ะ สิบสอง กับ สี่ ตัดกันเป็น หนึ่ง กับ สาม สิบสอง กับ สอง อันนี้ตัดกันเป็น หนึ่ง กับ หนึ่ง อืม และทีนี้เหลือหัวหน้า หัวหน้าก็คือคนที่อยู่หน้าตรงนี้นะ นี่นี่ด่านหน้ายังไม่เข้าด้านในก่อนนะ เราจะเอาสี่ตัวนี้ค่ะ มาคูณกับสองก่อน คูณนะ ครูย้ำว่าคูณ สี่คูณสองตรงนี้จะกลายเป็นแปดอ่ะ แล้วก็ x ลบหนึ่งเขียนตั้งไว้ก่อน อ่ะ เช่นเดียวกันตรงนี้ สาม ก็มาคูณกับหัวหน้าตรงนี้คือสาม ก็จะเป็นเก้า แล้วก็คูณกับ x บวกหนึ่ง ส่วนตรงนี้ หนึ่ง คูณกับสามสิบห้าได้เลย เนื่องจากเขาไม่มีหัวหน้านะคะ อันนี้มาตัวลูกน้องได้เลย ก็คูณกับสามสิบห้าก็ได้สามสิบห้านะ อ่ะ พอถึง step นี้ เด็กๆก็คูณแจกแจงนะคะ เข้าไปในวงเล็บ ก็คือจะเป็น step เดิม อืม ก็จะได้เป็น แปด x ลบแปด บวก เก้า x บวก เก้า น้อยกว่า สามสิบห้า ด้านซ้ายจะได้เป็น สิบเจ็ด x ส่วนตรงนี้จะได้เป็น หนึ่ง นะคะ บวกหนึ่งนะ ย้ายไปด้านขวาก็จะเป็นลบหนึ่ง ก็สามสิบห้าลบหนึ่งก็จะเป็น สามสิบสี่ นะคะ แล้วก็ย้าย สิบเจ็ด ที่คูณอยู่เนี่ยไปหารนะ ก็จะได้เป็น สามสิบสี่ หารด้วยเจ็ด เอ้ย หารด้วย สิบเจ็ด นะคะ ผลลัพธ์เราก็จะได้ x เท่ากับสอง เพราะฉะนั้นใน เอ่อ แบบฝึกหัดที่ครูให้เด็กๆฝึกทำเนี่ย มันจะมีโจทย์ลักษณะนี้อยู่ ใครที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยมั่นใจให้ไปฝึกโจทย์ลักษณะนี้เพิ่มนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะจบไปในส่วนของ เอ่อ อสมการนะ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ต่อไปจะเป็นการแก้เป็นเรื่องสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ซึ่งรูปสมการก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์นะคะ โดย ax กำลังสองบวก bx บวก c เนี่ยมันก็คือพหุนามกำลังสองตัวแปรเดียวที่เราเคยเรียนตอนมสองนะคะ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือเพิ่มเท่ากับศูนย์เพื่อให้มันกลายเป็นสมการนะ อ่ะ ซึ่งเราเพิ่งสอบกันไปเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะยังคงหลงเหลืออยู่นะคะ อ่ะ โดยวิธีการเนี่ยก็คือเราเนี่ยพยายามแยกเป็นสองวงเล็บก่อน อืม แยกเป็นสองวงเล็บแล้วเท่ากับศูนย์เนี่ย มันหมายความว่าแต่ละวงเล็บจะมีค่าเป็นศูนย์ อืม พอแต่ละวงเล็บมีค่าเป็นศูนย์ปุ๊บนะคะ เราก็จะย้ายข้างเพื่อหาค่า x ของแต่ละคำตอบได้นะ อ่ะ ซึ่งเวลาเราเจอโจทย์ที่เป็นแบบโจทย์ลักษณะเนี้ย ให้เราพยายามแยกเป็นสองวงเล็บก่อน ถ้าแยกไม่ได้จริงๆ เราค่อยไปใช้วิธีใช้สูตรนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีตัวอย่างที่แยกไม่ออกจริงๆ แล้วต้องใช้สูตรนะ อ่ะ แต่อันดับแรกก่อนเลยคือลองแยกสองวงเล็บดูก่อนนะคะ โดยวิธีการแยกสองวงเล็บ มันก็จะมีโจทย์อยู่สองลักษณะ ก็คือลักษณะที่หน้าพจน์กำลังสองเนี่ยเป็นหนึ่งกับหน้าพจน์กำลังสองไม่เป็นหนึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้มาลองดูแบบที่พจน์หน้ากำลังสองเป็นหนึ่งก่อน ถ้าพจน์หน้า x กำลังสองเป็นหนึ่งแบบเนี้ยนะคะ เราก็จะสนใจแล้วก็ เอ่อ ไปแคร์เฉพาะตัวที่เป็นพจน์กลางและพจน์หลังนะคะ โดยเราจะเริ่มจากพจน์กลางก็คือหาตัวที่คูณกันแล้วเนี่ยได้พจน์กลางนะ ได้พจน์หลังขอโทษค่ะ คูณกันแล้วได้พจน์หลัง อ่า ซึ่งตัวที่คูณกันแล้วได้พจน์หลัง ซึ่งในข้อนี้คือลบสิบสองเนี่ยให้เรา list มาทั้งหมดเลยว่ามันเป็นเป็นคู่ไหนได้บ้างนะ ซึ่งคูณกันแล้วได้ลบสิบสองเนี่ยก็อาจจะมี สอง กับลบหก ลบสอง กับหก หรืออาจจะมี สาม กับลบสี่ แล้วก็ลบสาม กับสี่ แล้วก็ลบหนึ่งกับสิบสอง หรือหนึ่งกับลบสิบสอง อืม ประมาณนี้นะคะ คู่ที่คูณกันแล้วได้ลบสิบสอง ทีนี้มันมีหลายคู่มากๆเลย เราจะเลือกยังไง เราจะเลือกจากคู่ที่นำมาบวกกันแล้วได้พจน์กลาง ซึ่งในที่นี้คือได้ลบสี่นะคะ อ่ะ ไล่ไป สอง บวกลบหก อ่ะ บังเอิญข้อนี้เจอไวใช่ ก็คือได้เป็นลบสี่พอดี แสดงว่าเวลาเราเขียนนะคะ วงเล็บเนี่ยจะเขียนเป็น x กับ x ตั้งไว้ก่อน อ่ะ แล้วเราก็จะเลือกคู่ที่ เอ่อ มันบวกกันแล้วได้พจน์กลาง ซึ่งในที่นี้เราได้และเป็นบวกสองกับลบหก เราก็ใส่เลย บวกสองกับลบหก เท่ากับศูนย์นะคะ ซึ่งพอเราเจอแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะชิลเลย แต่ถ้ายังไม่เจอเราก็ต้องลองเช็คตัวอื่นต่อนะว่าคู่ไหนที่มันจะบวกกันแล้วได้พจน์กลางนะคะ ซึ่งอันเนี้ยไม่มีทางลัดต้องฝึกนะ แล้วก็ต้องลองคิดนะคะ อ่ะ ทีนี้พอสองวงเล็บคูณกันมีค่าเป็นศูนย์เนี่ย ก็หมายความว่าวงเล็บใดวงเล็บหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นศูนย์หรืออาจจะเป็นศูนย์พร้อมกันทั้งคู่นะคะ ครูก็เลยจะได้ว่าวงเล็บแรก x บวกสอง เท่ากับศูนย์ หรืออีกวงเล็บหนึ่งคือ x ลบหก อาจจะเท่ากับศูนย์ด้วย แล้วครูก็ย้ายข้างแก้สมการเพื่อหา x ออกมา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการแก้สมการแบบง่ายๆนะคะ ก็จะได้ x มาเป็นลบสองกับ x เท่ากับหก เป็นคำตอบของสมการนะ ก็จะได้ว่าดังนั้นคำตอบของสมการคือลบสองกับหก หรืออาจจะใครตอบหกกับลบสองก่อนก็ถูกเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบที่ง่ายที่สุดนะคะ ที่เราแบบเรียนตอนมสองเลย ก็คือแบบหน้าพจน์กำลังสองเนี่ยเป็นหนึ่ง เราก็จะง่ายหน่อยนะคะ อ่ะ แต่ถ้าหน้าพจน์กำลังสองไม่ใช่หนึ่ง แสดงว่าเราก็ต้องแคร์พจน์หน้าเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ อ่ะ ซึ่งในข้อนี้ เอ่อ พจน์หน้าเนี่ยคือสอง พจน์หลังคือลบเก้านะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ พจน์หน้าเลขที่คูณกันแล้วเป็นสองเนี่ยมันก็จะมีสองกับหนึ่ง หรืออาจจะเป็นลบสองกับลบหนึ่งก็ได้ แต่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะคะ ก็ให้เรา เอ่อ ตั้งไว้เป็นสองกับหนึ่งก่อน ก็คือ สองเอ็กซ์ กับ x นะคะ ทีนี้คู่หลังคูณกันได้ลบเก้า มันก็จะมีสามกับลบสาม หรืออาจจะเป็นหนึ่งลบเก้า หรือลบหนึ่งกับเก้า เราก็ต้องลองเอามาใส่ แต่มันจะไม่ง่ายเหมือนกับข้อหนึ่งที่ผ่านมาเมื่อกี้ เพราะว่ามันต้องมาคูณกับสองด้านหน้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาตัวเลขมาลองใส่แล้วเนี่ย เลขในแก๊งเนี้ยค่ะ เลือกมาสักคู่หนึ่ง แล้วเราต้องเช็คใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกล นำมาบวกกันแล้วดูว่าได้พจน์กลางไหมนะคะ อ่ะ สมมติครูเอาหนึ่งกับลบเก้าอ่ะ หนึ่งบวกหนึ่งลบเก้านะ อืม เวลาเราเช็คก็คือเราเช็ค เอ่อ หนึ่งคูณ x ได้ หนึ่ง x ก่อน แล้วก็ สอง x คูณลบเก้าก็จะได้ลบ สิบแปด x เอาคู่นี้ค่ะจับบวกกันมันจะได้เป็นลบ สิบเจ็ด x ซึ่งยังไม่ตรงกับสิ่งที่โจทย์อยากได้ แสดงว่าตรงนี้เรายังเติมไม่ถูก เราจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวเลขตัวอื่นนะคะ อ่ะ ก็ไปต่อ เอาตัวอื่นต่อ ลองเป็น เอ่อ สามกับลบสาม อ่ะ สมมติเราสามกับลบสามนะ ใส่เป็นบวกสามตรงนี้ แล้วก็ลบสามตรงนี้ แล้วครูก็ลองคูณเช็คดูนะคะ โดยเอาใกล้คูณใกล้ สามคูณ x ตรงนี้ก็จะได้ สาม x แล้วก็ตรงนี้จะได้ลบ หก x อ่ะ บวกสามลบหกได้เป็นลบสาม ก็จะตรงกับที่โจทย์อยากได้ก็คือพจน์กลางเป็นลบ สาม x ดังนั้นแสดงว่าเราถูกและ เราแยกถูกแล้วนะคะ ก็จะไปที่สเต็ปต่อไปก็คือจับเท่ากับศูนย์ได้เลย ทีนี้พอเหมือนเดิมค่ะ เข้าสเต็ปเดิมพอแยกสองวงเล็บได้แล้วเนี่ยชีวิตจะสบายมากนะ ก็คือเราจะจับแต่ละวงเล็บเนี่ยเท่ากับศูนย์ อ่ะ จะได้ สอง x บวกสาม เท่ากับศูนย์ หรือ x ลบสาม เท่ากับศูนย์นะคะ แก้สมการย้ายข้างก็จะได้ x เท่ากับลบสามส่วนสองกับ x เท่ากับสามนะคะ ก็คำตอบของสมการก็จะเป็นลบสามส่วนสองกับสามนั่นเองนะ เด็กๆอย่าลืมสรุปต่อนะคะ อ่ะ ต่อไป อ่ะ มาลองดูอีกสองข้อสุดท้ายนะคะ อ่ะ ในกรณีที่ถ้าสมมุติแบบเราพยายามเห็นโจทย์และพยายามจะแยกสองวงเล็บอย่างเต็มที่แต่ดูแล้วดูไปดูมา มันแยกไม่ออกจริงๆนะคะ ครูก็จะนำเสนอสูตรอันนี้นะ ถ้าเรากำหนดให้ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์แล้วนะคะ เราจะสามารถหาค่าตัวแปร x ได้จากสูตรนี้ นั่นก็คือลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ เมื่อ a เนี่ยคือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง b คือสัมประสิทธิ์หน้า x แล้วก็ c ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังศูนย์หรือว่าตัวเลขนะคะ แต่ข้อควรระวังของโจทย์ที่จะใช้สูตรนี้คือ ถ้ามันมีเครื่องหมายลบนะ ตรงที่ตัวเลขเนี่ยให้นำลบไปด้วยนะคะ ไม่งั้นเราจะคิดผิด แล้วก็อีกอย่างที่ต้องระวังก็คือดูให้ดีว่าคนไหนคือ A คนไหนคือ B คนไหนคือ C บางทีโจทย์เขาไม่ได้เรียงลำดับเอ่อดีกรีตามเนี้ย เราอาจจะตอบผิดได้นะคะอ่ะมาลองดูข้อ สาม ก่อน จริงๆทั้งข้อ สาม และข้อ สี่ เนี่ยก็คือตั้งใจจะให้เป็นโจทย์ที่ใช้สูตรนะคะอ่ะซึ่งมาระบุ A B C กันก่อน ข้อ สาม นะคะ A คือ ห้า B คือลบหก แล้วก็ C คือ หนึ่ง เราก็แทนค่าในสูตรเลยคือลบ b ก็จะเป็นลบของลบหกอีกทีหนึ่งนะคะ บวกลบ square root ลบหกทั้งหมดยกกำลังสองนะ ลบสี่ a คือ ห้า c คือ หนึ่ง อ่ะใส่ square root ไปนะคะ ส่วนด้วย สอง เอ ซึ่งก็คือจะเป็น สองคูณห้า อ่ะ ลบลบหกก็จะกลายเป็นบวกหก อ่ะ บวกลบ square root หกกำลังสองเป็นลบหกทั้งหมดกำลังสองเป็น สามสิบหก สี่คูณห้าเป็น ยี่สิบคูณหนึ่งอีกก็ ยี่สิบ เหมือนเดิมนะคะ ก็จะลบด้วย ยี่สิบ นะ แล้วก็ สองคูณห้าก็ได้ สิบ สามสิบหกลบยี่สิบ ในรากที่สองก็จะเหลือ สิบหก ก็จะ หกบวกลบ root สิบหก ส่วน สิบ อืม ซึ่ง root สิบหก เนี่ย ถอด root ออกมาจะได้เป็น สี่ ก็จะได้เป็น หกบวกลบ สี่ ส่วน สิบ ซึ่งเราจะต้องตอบเป็น สองคำตอบให้ได้ก็คือแบบที่ หกบวกสี่ กับ หกลบสี่ นะคะ หกบวกสี่ ก่อนได้เป็น สิบ นะ ก็จะเป็น สิบ ส่วนด้วย สิบ แล้วก็ หกลบสี่ ส่วนด้วย สิบ ก็คือ สอง ส่วน สิบ อาจจะตัดทอนนิดนึง สิบ ส่วน สิบ ก็จะเป็น หนึ่ง แล้วก็ สอง ส่วน สิบ ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วนห้า อ่ะ จริงๆเราแยกสองเล็บก็อาจจะออกก็ได้นะ แต่บางทีอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ จริงๆอ่ะโจทย์ทุกข้อที่เป็นของบทเนี้ยนะคะ เราสามารถแก้โดยใช้สูตรทั้งหมดได้เลย แต่ที่สอนเป็นหัวข้อสุดท้ายเพราะว่าบางทีใช้สูตรอ่ะมันใช้เวลานานในการคิดนะคะ แล้วก็เอ่ออาจจะมีโอกาสผิดพลาดได้ด้วย ถ้าเราบวกลบเลขผิดตรงนี้นะ แล้วก็ขั้นตอนมันยาว แต่สำหรับใครบางคนที่อ่ะไม่ถนัดแยกสองวงเล็บจริงๆมองเลขไม่ออกอะไรเงี้ยบางทีเราไม่มี number sense วิธีนี้ก็ง่ายค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะนะ แต่ว่าก็คือเน้นคำนวณเยอะหน่อยนะคะอ่ะสำหรับข้อสุดท้ายอ่ะก็คือโจทย์ข้อนี้ นี่ค่ะ สิ่งที่ครูบอกว่าเด็กๆต้องระวังว่าดูดีๆว่า A B C คือใคร บางคนเห็นตัวหน้าตรงนี้บอกเลย A คือลบสิบเอ็ด ซึ่งไม่ใช่นะคะ A เนี่ยมันคือสัมประสิทธิ์หน้าพจน์กำลังสอง เพราะฉะนั้น A ในข้อสี่เนี่ยคือสอง ส่วน B จะเป็นลบสิบเอ็ด และ C เป็นสิบสี่ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราแทนค่าผิดตำแหน่งเนี่ยก็คือผิดเลยนะ อ่ะ ก็ใส่สูตรเลย ลบ b ก็เป็นลบ ลบสิบเอ็ด อ่ะ บวกลบ square root ลบ เอ่อ b กำลังสองก็เป็นลบสิบเอ็ด ทั้งหมดกำลังสอง ลบสี่ a เป็นสอง c เป็นสิบสี่ อืม ปึ๊บ อ่ะ ต่อไป ก็จะเป็น สอง เอ นะ ก็คือ สองคูณสอง อีก ระวังนะคะ บางทีบางคนไม่พลาดตรงนี้ แต่มาพลาดตรงด้านล่างก็คือจบเหมือนกันนะคะ อ่ะ เอ่อ ลบลบสิบเอ็ด ก็กลายเป็น สิบเอ็ด นะคะ บวกลบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็จะเป็น สี่คูณสองคูณสิบสี่ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบสอง อ่ะ ลบหนึ่งร้อยสิบสอง นะ ส่วนด้วย สองคูณสอง เป็น สี่ สิบเอ็ด บวกลบ อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลบ หนึ่งร้อยสิบสอง ตรงนี้จะได้เป็น เก้า นะคะ ในรูทนะ แล้วก็หารด้วย สี่ ทีนี้ เก้า ถอดรูทออกมาก็จะเป็น สาม สิบเอ็ด บวกลบ สาม ส่วน สี่ อืม สิบเอ็ด บวก สาม ก่อนก็จะได้ สิบสี่ เป็น สิบสี่ ส่วน สี่ หนึ่งคำตอบ แล้วก็ สิบเอ็ด ลบ สาม ก็จะได้ แปด ก็ แปด ส่วน สี่ อีก หนึ่งคำตอบนะคะ ตัดทอนก็จะได้เป็น เจ็ด ส่วน สอง กับ สอง นั่นเองนะ อ่ะ ยังไงครูฝากเด็กๆนะคะ ไปทบทวนแล้วก็ฝึกทำโจทย์เยอะๆนะคะ ข้อสอบไม่ได้หลุดออกไปจากแนวนี้เลยนะ ก็คือจะเป็นแนวๆที่ครูสอนแล้วก็ทบทวนให้นะคะ ก็ขอให้เด็กทุกคนนะคะที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็สอบผ่านนะคะ แล้วก็ได้คะแนนตามที่หนูตั้งใจไว้นะคะ โชคดีในการสอบทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ